สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมมีคาด้วยกันครับ หัวข้อคือ มีคา ความยุติธรรมและพระเมตตาของพระเจ้าเป็นมาตรฐานของเรา ขอเชิญสงบใจและอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงประเสริฐ บริสุทธิ์และยุติธรรม ขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระองค์ที่จะมาหล่อเลี้ยงจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนำคำสอนที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ และเป็นพระพรแก่ผู้อื่น กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ความโลภและคอร์รัปชันเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ทุกยุคทุกสมัย ซึ่งส่งผลให้เกิดความไม่ยุติธรรมขึ้นในสังคม แม้กระทั่งผู้ที่กล่าวอ้างว่าตัวเองรู้จักพระเจ้า ก็ยังกระทำผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดังเช่นที่เกิดขึ้นในอิสราเอล ในขณะที่ผู้เผยพระวจนะมีคากำลังรับใช้พระเจ้าอยู่ ด้วยเหตุนี้เราจึงเห็นข้อความของมีคาที่กล่าวแก่อิสราเอลอย่างจริงจังว่า พระเจ้าทรงสนพระทัยในสิ่งที่ประชากรของพระองค์ปฏิบัติต่อผู้อื่น บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็นสองส่วนได้แก่ ส่วนที่ 1 ความไม่ยุติธรรมและการพิพากษา ส่วนที่ 2 การกลับใจและการฟื้นฟูสภาพ ข้อความสำคัญคือ พระเจ้าทรงเรียกให้ผู้เชื่อแสดงความยุติธรรมและพระเมตตาของพระองค์แก่ผู้อื่น ส่วนที่ 1 ความไม่ยุติธรรมและการพิพากษา ประเด็นแรกคือการกล่าวโทษสมาเรียและเยรูซาเล็ม พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งมีมาถึงมีคาแห่งโมเรเชตในรัชกาลกษัตริย์โยธาม อาหัสและเฮเซคียาแห่งยูดาห์ ต่อไปนี้คือนิมิตที่มีคาเห็นเกี่ยวกับสมาเรียและเยรูซาเล็ม สมาเรียและเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรอิสราเอลและอาณาจักรยูดาห์ซึ่งพระเจ้าทรงพระพิโรธอาณาจักรทั้งสอง คำพิพากษาเริ่มต้นที่สมาเรียซึ่งทำบาปด้วยการนับถือรูปเคารพตามอย่างประเทศเพื่อนบ้าน ตัวอย่างเช่น การนมัสการเทพเจ้าท้องถิ่นด้วยการล่วงประเวณีในพระวิหาร เพื่อให้แผ่นดินอุดมสมบูรณ์เป็นต้น พระเจ้าตรัสห้ามการกระทำดังกล่าวในพระบัญญัติของพระองค์ว่า อย่าให้มีชายหญิงชาวอิสราเอลคนใดเป็นโสเภณีในเทวสถาน อย่านำรายได้จากหญิงโสเภณีหรือชายโสเภณีมาแก้บน ในพระนิเวศของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เพราะทั้งสองเป็นที่รังเกียจสำหรับพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน การกระทำดังกล่าวนอกจากจะเป็นบาปแห่งการล่วงประเวณีแล้ว ยังเป็นบาปแห่งการนับถือรูปเคารพด้วย นั่นคือการนมัสการและการวางใจในเทพเจ้าอื่นๆนอกเหนือจากพระเจ้าแห่งอิสราเอล พระเจ้าทรงประกาศคำพิพากษาสำหรับสมาเรียว่า ฉะนั้นเราจะทำให้สมาเรียกลายเป็นซากปรักหักพัง เป็นที่ทำสวนองุ่น เราจะเทหินที่ใช้สร้างเมืองนั้นลงในหุบเขา และจะเผยฐานรากของเมืองนั้นออกมา รูปเคารพทั้งปวงของสมาเรียจะถูกทุบแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เครื่องถวายทั้งปวงในวิหารของเมืองนั้นจะถูกไฟเผา เราจะทำลายเทวรูปทั้งหมดของเมืองนั้น เนื่องจากสมาเรียรวบรวมเครื่องถวายมาจากค่าจ้างของโสเภณี มันจะถูกใช้เป็นค่าจ้างโสเภณีอีก คำพิพากษานี้สำเร็จเมื่อ 722 ปีก่อนคริสต์ศักราช ในตอนที่อัสซีเรียเข้ามาทำลายสมาเรีย หลังจากที่มีคาได้ยินคำพิพากษาดังกล่าวแล้ว เขาตอบสนองอย่างไร ข้าพเจ้าจะร้องไห้คร่ำครวญ จะเดินไปมาโดยเปลือยกายและเท้าเปล่า ข้าพเจ้าจะร้องโหยหวนเหมือนหมาใน และครวญครางเหมือนนกเค้าแมว เพราะบาดแผลของซามาเรียเยียวยาไม่ได้ และลามมาถึงยูดาห์แล้ว มาถึงประตูเมืองของพี่น้องร่วมชาติของข้าพเจ้า มาถึงเยรูซาเล็มเลยทีเดียว ถึงแม้มีคาจะไม่ได้ร่วมทำบาป แต่เขาก็ระบุตัวตนเข้าร่วมกับชนชาติของเขา และตอบสนองด้วยการร้องไห้คร่ำครวญ แล้วเราตอบสนองต่อผู้ที่ทนทุกข์เพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดของพวกเขาเองอย่างไร พระเจ้าทรงสนพระทัยว่าเราปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไร ซึ่งรวมถึงการเศร้าโศกเสียใจต่อโศกนาฏกรรมต่างๆด้วย ประเด็นที่2ของความไม่ยุติธรรมและการพิพากษาคือ การปล้นคนยากจน วิบัติแก่บรรดาผู้ที่วางแผนชั่วร้าย บรรดาผู้ที่คิดอุบายชั่วร้ายขณะนอนอยู่บนเตียง ครั้นรุ่งเช้าก็ดำเนินการตามแผนนั้น เพราะอยู่ในอำนาจที่เขาจะทำได้ เขาโลภอยากได้ที่ดินก็ยึดเอา อยากได้บ้านก็ริบไป เขาโกงบ้าน โกงมรดกของเพื่อนมนุษย์ ที่ดินเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้คนในสังคมเกษตรกรรม เพราะพวกเขาต้องใช้ที่ดินในการเพาะปลูก ด้วยเหตุนี้การกระทำของบรรดาคนชั่วร้ายจึงส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสังคม และก่อให้เกิดความยากจน ความร่ำรวยและเงินทองไม่ใช่ปัญหา แต่การรักเงินเป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งปวง และความโลภก็เป็นการฝ่าฝืนพระบัญญัติในข้อ 10 เพราะการรักเงินและความโลภนำไปสู่ความชั่วร้ายในพระวจนะตอนนี้ เราควรเป็นเหมือนพระหัตถ์และพระบาทของพระคริสต์ในการช่วยเหลือคนยากจน เพราะนี่คือความรับผิดชอบต่อชุมชนที่พระเจ้าทรงให้เราเข้าไปอาศัย พระเจ้าทรงประกาศการพิพากษาว่า ฉะนั้นพวกเจ้าจะไม่มีใครสักคนในชุมชนขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาจับสลากแบ่งแผ่นดิน ศัตรูจะยึดครองแผ่นดิน และผู้ที่เคยกดขี่เหล่านั้นก็จะไม่มีสิทธิ์ครอบครองดินแดนอีกต่อไป ประเด็นที่ 3 ของความไม่ยุติธรรมและการพิพากษา คือ การเผยพระวจนะเพื่อผลประโยชน์ บรรดาผู้เผยพระวจนะของเขากล่าวว่า อย่าเผยพระวจนะ อย่าพยากรณ์เรื่องเหล่านี้ ความอัปยศอดสูจะมาไม่ถึงเรา แทนที่จะเผยพระวจนะตามที่พระเจ้าตรัส บรรดาผู้เผยพระวจนะกลับกล่าวสิ่งที่ผู้ซึ่งจ่ายเงินให้พวกเขาอยากได้ยิน พวกเขาห้ามไม่ให้มีคาเผยพระวจนะเรื่องการพิพากษา ซึ่งเป็นข้อความที่แท้จริงจากพระเจ้า พวกเขาคิดไปเองว่าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายพวกเขา เพราะพวกเขาเป็นประชากรที่พระเจ้าทรงเลือกสรร และพวกเขาก็เจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ จากนั้นมีคาก็แจกแจงเรื่องที่พวกเขาทำทารุณต่อคนที่เดินทางผ่านและพวกผู้หญิง มีคากล่าวความจริงแก่ผู้คน ซึ่งรวมถึงความจริงที่ยากด้วย ถึงแม้จะไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาอยากฟังก็ตาม เรากำลังทึกทักเอาเองว่าพระเจ้าทรงยอมรับเรา แม้ในความเป็นจริง พระองค์ไม่ทรงพอพระทัยกับวิธีที่เราปฏิบัติต่อผู้อื่นหรือไม่ เราจัดการกับความจริงที่ยากและอาจจะขัดแย้งกับวัฒนธรรมอย่างไร เรากล้าที่จะเตือนผู้คนเพราะรู้ว่านี่คือข้อความแห่งความรักของพระเจ้าหรือไม่ ประเด็นที่ 4 ของความไม่ยุติธรรมและการพิพากษาคือ การฟ้องร้องผู้มีอำนาจ บรรดาผู้นำของยาโคบจงฟังเถิด ท่านผู้ที่ปกครองพงศ์พันธุ์อิสราเอล ท่านควรจะรู้จักความยุติธรรมไม่ใช่หรือ ท่านซึ่งชังความดีและรักความชั่ว ผู้ถลกหนังประชากรของเราและฉีกเนื้อจากกระดูกของพวกเขา ผู้กินเนื้อพี่น้องร่วมชาติของเรา เลาะหนังของเขาออก และหักกระดูกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ผู้ห้ำหั่นพวกเขาเหมือนหั่นเนื้อใส่กระทะ เหมือนหั่นเนื้อใส่หม้อ แทนที่จะรับใช้ผู้คนและผดุงความยุติธรรม บรรดาผู้นำกลับละทิ้งหน้าที่ของตน พระธรรมตอนนี้ให้ภาพเหมือนกับว่าพวกเขากำลังกินคนอยู่ นั่นคือการปฏิบัติต่อประชาชนอย่างไม่ยุติธรรม ตรงกันข้ามกับบรรดาผู้นำ มีคาแสดงความห่วงใยเกี่ยวกับวิธีที่เขาปฏิบัติต่อผู้คน แต่ส่วนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเปี่ยมด้วยฤทธิอำนาจ ด้วยพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้า และด้วยความยุติธรรมกับกำลัง เพื่อประกาศให้ยาโคบทราบถึงการล่วงละเมิดของเขา และให้อิสราเอลทราบถึงบาปของตน มีคากล่าวความจริงด้วยความห่วงใย โดยมุ่งหมายให้บรรดาผู้นำกลับใจและปฏิบัติอย่างยุติธรรม หลักการที่ 1 พระเยซูจะทรงพิพากษาผู้ที่ปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรม ความไม่ยุติธรรมทุกรูปแบบเป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้าทรงเศร้าพระทัย เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมอย่างสมบูรณ์แบบ และทรงต้องการให้เราแสดงความยุติธรรมของพระองค์แก่โลกนี้ พระเจ้ากำลังตรัสสิ่งใดกับคุณผ่านทางพระธรรมมีคาบทที่ 1-3 คุณจำเป็นต้องกลับใจหรือไม่ พระเจ้าทรงต้องการให้คุณกล่าวความจริงในเรื่องใด ผมขอกล่าวย้ำว่า พระเจ้าทรงห่วงใยเกี่ยวกับวิธีที่เราปฏิบัติต่อผู้คน และทรงคาดหวังให้เราแพร่ขยายความยุติธรรมและความเมตตาไปทุกที่ ส่วนที่ 2 การกลับใจและการฟื้นฟูสภาพ ประเด็นแรกคือ อาณาจักรที่ได้รับการฟื้นฟูสภาพ ในบั้นปลาย ภูเขาที่พระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าตั้งอยู่ จะได้รับการสถาปนาให้เป็นเอกในหมู่ภูเขาทั้งหลาย จะได้รับการเชิดชูเหนือบรรดาเนินเขา และชนชาติต่างๆจะหลั่งไหลไปที่นั่น ภูเขาซิโยนจะเป็นที่ตั้งของพระวิหาร และจะเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมต่างๆทั่วโลก ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศจะหลั่งไหลไปที่นั่น เพื่อเรียนรู้พระมันคาของพระเจ้า ชนชาติทั้งหลายจะพบกับสันติภาพและเจริญรุ่งเรืองในพื้นที่ของตน เพราะพระองค์จะทรงตัดสินความระหว่างชนชาติทั้งหลาย และยุติกรณีพิพาทให้บรรดาชาติมหาอำนาจทั่วแดน ชนชาติต่างๆจะเลิกรบราฆ่าฟันกัน ผู้คนจะนั่งอยู่ใต้เถาองุ่นของตน และใต้ต้นมะเดื่อของตน องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า ในวันนั้นเราจะรวบรวมคนขาพิการ เราจะรวบรวมบรรดาเชลย ตลอดจนบรรดาคนที่เราให้พบกับความทุกโศก เราจะให้คนขาพิการเป็นคนที่เหลืออยู่ ให้คนที่ถูกเนรเทศเป็นชาติที่แข็งแกร่ง คนที่เหลืออยู่ซึ่งกลับใจใหม่ ก็จะกลับมามีอำนาจและแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง มีคากล่าวถึงผู้ปกครองตามพระสัญญาซึ่งจะมาจากเบธเลเฮมว่า เขาจะยืนหยัดเลี้ยงดูฝูงแกะของเขา โดยกำลังขององค์พระผู้เป็นเจ้า โดยบารมีแห่งพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของเขา และพวกเขาจะมีชีวิตอยู่อย่างมั่นคงปลอดภัย เพราะความยิ่งใหญ่ของเขาผู้นั้นจะแผ่ถึงสุดปลายแผ่นดินโลก อย่างไรก็ตาม ชนชาติที่ไม่กลับใจยังคงทำทารุณต่อผู้คนต่อไป แล้วพระเจ้าก็จะทรงทำลายเมืองและที่มั่นของพวกเขา กำจัดพวกแม่มด พร้อมทั้งทำลายเทวรูปสลัก หินศักดิ์สิทธิ์ และเสาเจ้าแม่อาเชรา องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า เราจะแก้แค้นด้วยความพิโรธโกรธกริ้ว แก่ชนชาติต่างๆ ซึ่งไม่เชื่อฟังเรา พระธรรมมีคาบทที่ 4-5 กล่าวถึงสถานที่จริงและเวลาจริง เมื่อพระเยซูจะเสด็จมาครั้งที่สอง พระเยซูเสด็จมาครั้งแรก ในฐานะพระผู้ช่วยและเครื่องบูชาที่สมบูรณ์แบบเพื่อทรงชำระบาป แล้วพระเยซูจะเสด็จมาครั้งที่สองเพื่อทรงปกครองโลกนี้ก่อนที่จะถึงการพิพากษาครั้งสุดท้าย การเสด็จกลับมาของพระเยซูจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน และทุกคนสามารถมองเห็นได้ ไม่มีใครรู้วันเวลาที่พระเยซูจะเสด็จกลับมา แต่พระเยซูทรงเรียกให้ผู้เชื่อดำเนินชีวิตโดยตั้งตารอคอยวันเวลานั้น ประเด็นที่2ของการกลับใจและการฟื้นฟูสภาพคือ พระพิโรธและการพิพากษาของพระเจ้า สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมา ก็จะเพิกเฉยต่อพระดำรัสของพระเจ้า และประพฤติตนไม่ต่างจากอิสราเอลในพระธรรมมีคาบทที่ 6 ซึ่งเริ่มต้นด้วยคำประกาศว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีคดีความกับประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงตั้งข้อหาอิสราเอล พระเจ้าทรงตั้งข้อหาอิสราเอลว่าพวกเขาลืมพระคุณของพระองค์ในการนำพวกเขาออกมาจากอียิปต์ แทนที่จะสารภาพบาปและกลับใจ พวกเขากลับสร้างหนทางของตนเพื่อไถ่บาป แม้กระทั่งด้วยการถวายลูกหัวปี พวกเขาทุจริต คดโกง โหดเหี้ยมทารุณ และโกหกหลอกลวง เพื่อทำให้ตนมั่งมี แล้วพระเจ้าทรงต้องการให้ประชากรของพระองค์ดำเนินชีวิตอย่างไร มนุษย์เอ๋ย พระองค์ได้ทรงสำแดงแก่ท่านแล้วว่าอะไรดี และอะไรที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประสงค์จากท่าน คือจงประพฤติอย่างเที่ยงธรรม รักความเมตตากรุณา และดำเนินชีวิตอย่างถ่อมใจไปกับพระเจ้าของท่าน เราต้องปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเที่ยงธรรม แสดงความเมตตากรุณา และดำเนินชีวิตอย่างถ่อมใจ โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของพระคุณของพระเจ้า นักอธิบายคนหนึ่งอธิบายพระวจนะข้อนี้ว่า การประพฤติตนอย่างเที่ยงธรรม เป็นหนทางหนึ่งของการรักความเมตตากรุณา ซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือการสำแดงชีวิตที่ดำเนินไปกับพระเจ้าอย่างถ่อมใจ ประเด็นที่ 3 ของการกลับใจและการฟื้นฟูสภาพคือ ความรอดและพระคุณ สำหรับผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมา ก็จะดำเนินชีวิตตามที่บรรยายในพระธรรมมีคาบทที่ 7 ซึ่งเริ่มต้นด้วยข้อความว่า อนิจจาหมดหวังเสียแล้วหนอ จากนั้นมีคาก็กล่าวแก่อิสราเอลอย่างซื่อตรงเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่เสื่อมทรามในสมัยนั้น กล่าวคือคนชอบธรรมสูญสิ้นไปจากแผ่นดิน ผู้มีอิทธิพลบงการตามใจชอบ เพื่อนบ้านไม่สามารถวางใจกันได้ ครอบครัวผิดแปลกไป ซึ่งผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมา ก็จะกล่าวแก่ผู้คนอย่างซื่อตรงเช่นเดียวกับมีคา ในขณะเดียวกัน ผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมา ก็จะมีความหวังเช่นกัน แต่ส่วนข้าพเจ้าจะมุ่งหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้ารอคอยพระเจ้าพระผู้ช่วยของข้าพเจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้าจะทรงสดับฟังข้าพเจ้า ความหวังของมีคาไม่ได้อยู่ในวัฒนธรรมหรือประเทศชาติ แต่อยู่ในสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงกระทำแก่คนที่เหลืออยู่ เพราะมีคารู้ว่าคนเหล่านั้นจะลุกขึ้นมาจากความมืด และศัตรูของพวกเขาก็จะพ่ายแพ้ไป นอกจากนี้ผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมา ยังมีเสรีภาพที่จะดำเนินชีวิตด้วย โดยเป้าหมายของพระเจ้าเป็นเป้าหมายของเขา แล้วเขาจะกล่าวคำสรรเสริญเช่นเดียวกับมีคาว่า ผู้ใดเป็นพระเจ้าเสมอเหมือนพระองค์ ผู้ทรงยกบาปและอภัยการล่วงละเมิดของชนหยิบมือที่เหลือ อันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ พระองค์ไม่ได้ทรงพระพิโรธอยู่เนืองนิด แต่ทรงปีติยินดีที่จะแสดงพระเมตตา หลักการที่ 2 การปกครองของพระเยซูนำไปสู่สังคมที่ยุติธรรม เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมา ความยุติธรรมที่สมบูรณ์แบบจะเกิดขึ้น ทุกคนจะเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรใหม่ของพระองค์ ทุกคนจะเท่าเทียมกัน ในขณะที่เรากำลังรอคอยวันนั้น พระเจ้าทรงเรียกให้เราห่วงใยผู้อื่นในโลกที่ล้มลงในบาป พระองค์ทรงเรียกให้เราเป็นเกลือและแสงสว่าง เพื่อแสดงให้โลกเห็นหนทางที่ดีกว่า นั่นคือหนทางแห่งความเที่ยงธรรม และความเมตตากรุณา ซึ่งกระทำด้วยความถ่อมใจโดยพระนามของพระองค์ คุณห่วงใยคนอื่นหรือว่าห่วงใยแค่ตัวเองเท่านั้น ถ้าฉายภาพเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของคุณในช่วงที่ผ่านมา ภาพนั้นจะแสดงให้เห็นอะไรบ้าง ในขณะที่เรากำลังรอคอยวันที่พระเยซูจะเสด็จกลับมา ผมขอหนุนใจให้พี่น้องทุกท่านดำเนินชีวิตอย่างซื่อสัตย์ด้วยการสำแดงความรักต่อพระเจ้าในวิธีที่เราปฏิบัติต่อผู้อื่นนะครับ มีคาประณามบาปและเตือนถึงการพิพากษา อีกทั้งประกาศว่าพระเยซูจะเสด็จมาปกครอง ข้อความสำคัญคือ พระเจ้าทรงเรียกให้ผู้เชื่อแสดงความยุติธรรมและพระเมตตาของพระองค์แก่ผู้อื่น ขอเชิญร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงครอบครองอยู่เป็นนิจ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเปิดเผยพระประสงค์ของพระองค์ที่มีต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะดำเนินชีวิตเป็นที่พอพระทัย กล่าวคือ ประพฤติอย่างเที่ยงธรรม รักความเมตตากรุณา และดำเนินชีวิตอย่างถ่อมใจไปกับพระองค์ กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ